สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะจำนวน 200 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจากการหารายได้เสริมบนมือถือฟรีนะครับได้รับเข้า Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับก็เป็นรายได้นะครับที่เข้าในส่วนของ True Money Wallet มานะจำนวน 200 บาทนะครับตามยอดที่ถอนไปเลยแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะหากใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงินออนไลน์นะครับในช่วงนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับตามยอดที่ผมเปิดให้ดูเลยจำนวน 200 บาทจ่ายเงินจริงแน่นอนฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ตัว Google Play Store นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราดูที่ด้านขวามือนะครับจะมีรูปแอปชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปนะครับผมก็ชื่อตามนี้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่ Android เท่านั้นนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับหรือถ้าใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ด้านล่างคลิปนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยสมัครไม่ยากนะครับมีช่องทางให้เราเลือกสมัครมี Facebook แล้วก็อีเมลนะครับที่เป็นตัว Google นะหากเราสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าใช้งานในแอปได้เลยในส่วนของตัวเมนูเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างนะครับซึ่งเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานไม่ยากสมัครไม่ยากนะครับสมัครง่ายๆแล้วก็ใช้งานง่ายๆนะครับแอปนี้นะครับผมจะเป็นการทำคะแนนนะครับเก็บสะสมแล้วก็นำไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet วิธีการทำคะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูกันเลยด้านล่างซ้ายมือนะครับเริ่มจากเมนูศูนย์หนังสือในหน้านี้มีอะไรบ้างนะของใครที่มีคะแนนเหรียญทองขึ้นแบบนี้เนี่ยเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองฟรีก่อนได้เลยนะครับและก็ในหน้านี้ก็ยังมีเมนูเพิ่มเติมในการทำภารกิจนะสามารถทำตรงนี้เพิ่มได้เกมฟรีดาวน์โหลดแอปนะครับดาวน์โหลดแอปเนาะสายเล่นเกมก็กดเข้าไปที่เล่นเกมได้เลยนะครับคำว่าเกมฟรีเนาะตรงหน้านี้นะครับมันก็จะมีเกมต่างๆนะครับให้เราเลือกเข้าไปเล่นในการทำภารกิจใครที่เป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาเล่นตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยอันที่2นะครับก็จะเป็นตัวแอปนะครับที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะหากเราต้องการดาวน์โหลดเนี่ยเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่มได้นะครับตามนี้เลยนะเมนูที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวเกมตัวแอปต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเพิ่มได้นะครับหากใครที่ชอบเล่นเกมนะครับก็ดาวน์โหลดตรงหน้านี้เพิ่มได้นะอันที่4นะครับจะเป็นในส่วนของ Lucky Draw นะครับในการหมุนวงล้อนะครับไม่ใช่การดาวน์โหลดนะครับเป็นการหมุนวงล้อในการรับคะแนนก็ตั้งแต่250 คะแนนจนถึง 12,500 คะแนนนะครับอันนี้เราก็กดจับรางวัลฟรีได้เลยส่วนใครที่เป็นสายชอบอ่านนิยายหนังสือการ์ตูนนะครับก็มากดอ่านตรงนี้ได้นะในการรับคะแนนเพิ่มเติมเมนูที่2ก็จะเป็นเรื่องนวนิยายต่างๆเราสามารถเข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนนะครับต่อไปเมนูที่3ด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของงานและก็คำเชิญนะครับด้านบนจะมี2เมนูให้เราดูนะตรงนี้นะครับเห็นไหมเชิญชวนแล้วก็งานนะครับคำว่าเชิญชวนเนี่ยก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการรับคะแนนเพิ่มเติมซึ่งเราสามารถเชิญเพื่อนได้ต่อ1คนรับคะแนนอยู่ที่ 230,000 เหรียญทองนะครับในการเชิญเพื่อนทุกคนสามารถทำได้กดคลิกเพื่อเชิญ แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมตต่อได้เลยเนาะรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะมีด้านล่างให้เราดูเลยแล้วก็เข้ามาดูตรงนี้เพิ่มเติมได้ว่าต้องแนะนำเพื่อนอย่างไรถึงจะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองในส่วนของเมนูงานเนี่ยก็จะมีการทำภารกิจจากการเช็คอินแล้วก็กดเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานในแต่ละวันได้เลยเนาะแล้วก็จะมีการลองเล่นแอปนะครับงานประจำเราก็สามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้นะครับซึ่งการทำภารกิจต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะเข้าไปทำหรือเปล่าแค่นั้นเลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูสุดท้ายนะครับเมนูของฉันนะเมนูของฉันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ของเราการถอนเงินบางคนไม่เข้าใจว่าแลกเงินอย่างไรนะครับก็ให้เราดูตรงนี้ก่อนคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะเท่ากับเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทไทยอย่างเช่นผมมีอยู่ 4.8M นะครับหรือประมาณ 4,800,000 คะแนนก็จะเป็นเงินบาทอยู่ที่160 บาท.22 สตางค์เวลาเราจะทำการแลกเงินรางวัลให้เราเนี่ยกดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับพอเรากดเข้ามาที่คำว่าแลกเปลี่ยนนะการถอนเงินเนี่ยมันก็จะมีช่องทางแนะนำให้เราเลือกถอนอยู่ทั้งหมด3ช่องทาง1เลยเป็น True Money Wallet นะครับแล้วก็ค่าโทรศัพท์แล้วก็สุดท้ายเป็นในส่วนของ PayPal ในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นรายการแรกนะครับอยู่ที่100นะครับสูงสุดที่500 บาทในการแลกเงินนะครับเราจะต้องมี ค่าบริการนะครับ หรือว่าคะแนนในการแลกเปลี่ยนเนี่ยตามรายการที่เขากำหนดเลยนะครับ แต่ละรายการใช้คะแนนไม่เท่ากันเนาะก็ให้เรากดดูตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกว่าใช้กี่คะแนนนะครับสำหรับขั้นตอนการกรอกข้อมูลในการแลกเงินเนี่ยหนึ่งเลย ชื่อนะครับบัญชี True Money Wallet นะครับต้องเป็นชื่อจริง นามสกุลจริงตามบัญชี เขียนภาษาไทยได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าก็ได้ แล้วก็ช่องที่ 2 เป็นเบอร์ True Money Wallet นะครับทั้งหมด 10 ตัวใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ช่องที่ 3 เป็นการยืนยันเบอร์ Wallet อีกรอบหนึ่ง ตามที่เรากรอกไปในช่องที่ 2 เนาะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในการแลกเงินกดส่งได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับ ซึ่งการตรวจสอบเนี่ยเขามีเขียนไว้ดังนี้นะครับ บางคนไม่เข้าใจเนาะ ให้เรามากดดูตรงนี้นะครับ มีอธิบายไว้ตรงนี้นะครับ อ่านให้เข้าใจก่อนการแลกเงินด้วยนะ เพราะว่าเงินจะไม่เข้า True Money Wallet ทันที มันจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบไม่เกิน 5 วันในช่วงวันธรรมดานะครับ ไม่นับวันหยุดข้าราชการ วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดในสิงคโปร์นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับค่าโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือของเรานั่นเองนะครับ 100 แล้วก็ 200 บาท ตัว PayPal นะครับก็ 100 ถึง 200 เหมือนกันสำหรับตัว PayPal เนี่ยสำหรับคนไทยนะผมไม่ได้แนะนำเพราะว่าตัว PayPal เนี่ยมันไม่สามารถใช้ในการรับเงินประเภทการรับเงินออนไลน์ได้แล้วนะครับ มันจะรับได้แค่ประเภทธุรกิจ ขายของออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่เป็นการขายของออนไลน์หรือว่าธุรกิจต่างๆเนาะถึงจะใช้ในการรับเงินได้นะครับ ส่วนการรับเงินจากแอปหาเงินต่างๆ แล้วเนี่ยมันไม่สามารถรับได้แล้วนะครับ มันจะเป็นเฉพาะบางแอปที่สามารถใช้ได้นะ ก็แนะนำเป็น True Money Wallet จะดีกว่านะทุกคน ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้ใช้งานไม่ได้ยากเลยนะครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาในการเก็บสะสมคะแนนนะครับ ถ้าคุณชอบการหารายได้เสริมออนไลน์ True Money Wallet เหรียญคริปโตธนาคาร หรือว่าการใช้งานที่ไม่ต้องลงทุนในการหารายได้เนี่ย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ